บวมกู โรคจิต โรคจิตดาเนียลอาเวส ใช่เพื่อนมึงไหม ใช่พี่พี่ชายมึงไหมที่กูทำไว้ ใช่ไหม พี่ชายมึงใช่ไหม พี่ชายมึงใช่ไหมอ่าโอเค ผมเนาะตั้งแต่ครูอิตาลีมาเนาะบอลล่มเนาะเออ ตั้งแต่ เอซีมิลานถึงตัดแต้มเนาะเบิ่งมาเนาะตั้งแต่ พูนเบิ่งมาแต่บอลยุโรปพูน หัดพระเจ้า เห็นไหม ได้ชีวิตกับชีวิตแล้วนะไม่มีปัญหาหยัง แล้วมึงอย่าเว้าดูให้มึงอยู่ใกล้เลย สมกูรู้จักหนังเหมือนได้ไงไป รู้จักฮอดหมอเขารู้ฮอดรู้จักฮอดลูกหมอเข้าใจไหม บักได้เล่นมาเล่นน่ะติ๊กกี้บักอันนี้ก็ถีบมันวะ ศูนย์หลายนะไอ้เรื่องเวิร์กพอยต์ที่ว่าไล่สดเนี่ย แม่นวะเอาขึ้นมาด้วย มึงเอาขึ้นมาด้วยบักได้อยู่เวิร์กพอยต์ ที่ว่าไล่สดอยู่น่ะอ่า บ้านในหัวหน้านกเก่าเนี่ยที่ประตู แล้วอีที่ว่าเป็นคู่เนี่ย ที่ประตูเห็นวะมึงเอาออกมา บักซักกับที่ประตูเรื่องน้ำท่วมเนี่ย ว่าออกมาด้วย ว่าออกมาสู้ แล้วกูไล่กันสองคนเนี่ยว่าออกมา ไม่ต้องมาทำทางสิกระแสม ถ้าผิดแล้วยอมรับผิดเข้าใจไหมทักษิณชินวัตรวันพ่อกู เข้าใจไหมฮอดบักโคฟีอันนั้นวันพ่อกูเข้าใจไหม ดุงก้าวันพ่อกูเข้าใจไหมเล่นเป็นเล่นเข้าใจไหม มีหาขดแม่ยังบอลน่ะบอลการพนันน่ะ ฮะ จะเรื่องมากเออ เข้าใจไหม เข้าใจไหมจะเรื่องมากถ้าเล่นเล่นแล้วเป็นเล่นเข้าใจไหม เอาอีกวะ บอกได้ได้แก กูอดได้เสียเอาขึ้นมาแล้วเก็บเงินน่ะอยู่อยู่ทีวี มึงซื้อยังเอ้ย ที่ว่าขายอะไรก็รถมึงเอ้ย ผมยาวๆอ่ะ มึงซื้อยัง เขียนออกมา กูอดได้เลยนะมึงนั่นนะ แต่กูอดบ่ได้มึงพังแล้วกูว่าก่อนนะมึงบ้านมึง เห็นไหม ศิลปินเดียวล่ะมึง อยู่บ้านสร้างอยู่บ้านไหนก็อยู่แต่กูอยู่บ้านซ่อนอย่างละมุ่งไว้หน่อยนะ อยู่ดอนนะ คือบักบักยังก็ไอ้บักตั้งหรือบักยังเอาผมยาวๆเลยบักเอลเอสเหลืองอ่ะนั่นแหละเอาไปซื้อขายยังไงออกมา นั่นละ เดี๋ยวกูโวยวายอยู่นะ บอกว่ากินเหล้ากันอยู่บ้านว่าอ่าละมึงบอกเขาไหนรถมึงอ่ะ มึงบอกออกมามึงอ่านออกมามันสร้างกันวะอ่าละรู้จักไอ้สร้างวะ รู้จักไอ้สร้างแล้วมึงอย่ามั่วเข้าใจไหมเน่าเลย ขายเขาอะไรก็ว่าขายเขานั่นเข้าใจไหม เรื่องมาก เออ คิดได้เสียได้ไหม ว่าละเข้าไปก็ว่าจะแป๊บไปแล้ว เมียนเมามาแล้ว เออ บักได้ว่ากันมาแล้วทีนี้ บักได้ มึงอย่าว่าเข้าใจไหมแค่นั้นล่ะ